เป็นข้อเสนอมาจากทางภาคเศรษฐกิจนะฮะ โดยภาคเศรษฐกิจนั้นเป็นภาคเศรษฐกิจของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับ เสนอเข้ามาจริงๆมีกระแสมาหลายเดือนพอสมควร แล้วก็เริ่มชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น เมื่อวานนี้ก็มีข่าวปล่อยออกมา แล้วก็มีข่าวโจมตีในกระแสกลับจากโลกออนไลน์ จนกระทั่งตอนค่ำๆหน่อยเนี่ยนะฮะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นต้องออกมาเคลียร์นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรอ่ะผมจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆแบบนี้นิดหนึ่งนะครับเรามาดูกันหน่อยนะครับว่า สิ่งเดิมที่เป็นกับสิ่งใหม่ที่แก้เกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองกรรมสิทธิ์ในอาคารชุด แล้วการครอบครองกรรมสิทธิ์ในบ้านเดี่ยวหรือที่ดินในแนวราบของชาวต่างชาติในประเทศไทยน่ะมันเป็นอย่างไรอ้าวเราไปดูกันหน่อยครับ เงื่อนไขเป็นยังไงฮะเรามาดูนะฮะ เงื่อนไขก็คือ จากเดิมเนี่ย การเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ห้องชุดคอนโดเขาจะอนุญาตให้คนต่างประเทศนั้นครอบครองจำนวนห้องชุดได้ไม่เกิน 49% ของจำนวนห้องชุดทั้งหมดในตึกนะสมมติในตึกนั้นมี100ห้อง 49 ห้องเป็นของชาวต่างชาติได้ห้ามเกินไปกว่านั้นผิดกฎหมายนะฮะ เขาจะแก้กฎหมายใหม่ครับ จาก 49% อาจจะทะลุไปถึง 80% หมายความว่าตึกตึกหนึ่งถ้ามี100ห้องแล้วก็อาจจะมีต่างชาติถือเจ้าของเป็นกรรมสิทธิ์เนี่ยถึง 80 ห้องนะฮะ คราวนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันคืออาคารชุดนะฮะมันเหมือนเราถือหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดนะคุณที่มันจะต่างจากการถือโฉนดนะ คราวนี้เรามาดูจุดที่2ตารางตรงกลางก็คือบ้านในแนวราบตรงนี้เป็นที่ถกเถียงกันมากมายมหาศาลครับเพราะว่ากฎเดิมเนี่ยห้ามมิให้ชาวต่างชาติถือครองบ้านหรือที่ดินในราชอาณาจักรไทยอย่างเด็ดขาดแม้ว่าจะมีบางช่วงในการผ่อนปรนบ้างแต่ว่า สรุปสุดท้ายคือห้ามนะฮะคราวนี้เขาจะอนุญาตแล้วครับคุณผู้ชมครับ อนุญาตให้ชาวต่างชาตินั้นซื้อบ้านและที่ดินได้ แต่ต้องซื้อภายในหมู่บ้านจัดสรรเท่านั้นห้ามไปซื้อและจิ้มเลือกเองว่าอยากจะซื้อที่ดินตรงไหนต้องมีหมู่บ้านจัดสรรแล้วในหมู่บ้านจัดสรรนั้นเนี่ยจำนวนบ้าน ครอบครองได้ไม่เกิน 49% ของจำนวนบ้านทั้งหมดที่มีอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนั้น แล้วมูลค่าเนี่ยนะฮะเขาเสนอไว้ว่าเพราะเขาต้องเล็งเอาฝรั่งที่มีตังค์นะครับ ฝรั่งที่จะมาซื้อบ้านแล้วครอบครองบ้านและที่ดินได้ต้องซื้อบ้านราคาหลังละไม่เกิน10ล้านบาทซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มขีดไปเป็น15ล้านบาทแล้วเพราะต้องเอาคนที่มีตังค์จริงๆเข้ามาแล้วถึงจะใช้เงินในประเทศได้3คือประเภทที่มีสัญญาเช่า สัญญาเช่า30ปีคุณเคยเห็นไหมฮะสัญญาเช่า30ปีต่ออายุอีก1ครั้งเป็น30ปีต่ออายุอีก1ครั้งเป็น30ปีพูดง่ายๆคือถ้าจะต่ออายุแล้วใช้กันยาวๆ1 generation คือ90ปีต้องต่ออายุ2ครั้งเขาจะเปลี่ยนเป็นขยายสัญญาเช่าฮะ50ปีต่ออายุ1ครั้ง 40 ปีเท่ากับ 90 ปี คือดูเหมือนเอื้อคือเอื้อให้ชาวต่างชาตินั้นเข้ามาในประเทศไทย ถามว่าชาวต่างชาติกลุ่มที่จะเข้ามาในประเทศไทยคือกลุ่มอะไรบ้าง เรามาดูกันครับคุณผู้ชมครับ กลุ่มเป้าหมายที่รัฐบาลนี้จัดการไว้คืออะไร 1 คือประชากรโลกผู้มีความมั่งคั่งสูง 2 ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการจากต่างประเทศ 3 คือกลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย 4 คือผู้มีทักษะและความเชี่ยวชาญพิเศษ ต้องขอร้องรัฐบาลนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าจะออกกฎหมายเรื่องนี้มาต้องเปิดเผยข้อมูลด้วยนะครับ ว่าเกณฑ์เหล่านี้คุณตั้งยังไงบ้าง เพราะตอนนี้เราหาเกณฑ์ลึกไม่เจอ เราเจอแต่เกณฑ์ตื้นแบบนี้ คือแยกยังไงอะ ประชากรโลกผู้มีความมั่งคั่งสูงนี่คือสูงเท่าไหร่ถึงจะมั่งคั่ง นะเกษียณอายุจากต่างประเทศนี่รับประเทศไหนบ้างเกษียณมาแล้วมีเงินเท่าไหร่นะ ทักษะเชี่ยวชาญพิเศษเข้ามาแล้วจะถ่ายทอดให้กับคนไทยที่ถ่ายทอดยังไง อันนี้ต้องชัดเจนนะฮะถ้าจะแลกครอบครองที่ดินนะต้องชัดเจนคุณ เพราะนี่คือแผ่นดินของเราถูกไหมผมไม่ได้คิดแบบชาตินิยมนะคิดในแนวเศรษฐกิจด้วยครับคุณผู้ชมครับอ้าวคราวนี้เราไปกันต่อประโยชน์ที่จะได้รับเขาคาดว่าจะเป็นแบบนี้ การกระทำแบบนี้เขาบอกว่า 1 จะช่วยเพิ่มจำนวนชาวต่างชาติที่พักอาศัยในไทยเพิ่มขึ้นเป็น 1 ล้านคน 2 คือช่วยเพิ่มปริมาณเงินใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจกว่า 1 ล้านล้านบาทโอ้โห มองอย่างนี้มันก็จูงใจนะ 3 คือเพิ่มการลงทุนในประเทศ8แสนล้าน 4 คือสร้างรายได้จากการเก็บภาษีเพิ่ม 2 แสนล้านบาทนี่คือสิ่งที่เขาบอกว่า มันจะเกิดขึ้นถ้าเราเปิดให้ทำแบบเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปคราวนี้เราไปดูครับ พอมีรัฐบาลเสนอมาเราก็ต้องไปดูฝ่ายที่เห็นตรงข้ามกันบ้าง เราไปดูฝ่ายที่เห็นตรงข้ามคือเป็นข้อเสนอแนะมากกว่านะจากดร.วิชัยวิรัตกพันธ์เป็นผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์ เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า คอนโดเนี่ย เกิน 49% เนี่ยถือว่าได้ แต่บ้านและที่ดินแนวราบไม่ควรเกิน 49% จริงๆแล้วไม่ควรจะให้ครอบครองด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังตอนท้ายควรจะมากกว่า5ล้านบาทหมายความว่าคือดร.วิชัยเนี่ยบอกว่า ชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้2อันดับแรกคือจีนกับรัสเซียนะฮะแล้วเวลาเขาซื้อ ห้องคอนโดอ่ะเขาซื้อต่ำกว่า5ล้านบาทเป็นส่วนใหญ่ซึ่งมันแย่งตลาดคนไทยฮะควรจะกำหนดราคาของห้องชุดด้วยว่าห้องชุดนั้นราคาต้องสูงกว่า5ล้านบาท ฝรั่งถึงจะซื้อได้ เขาเสนอแนะมาแบบนี้ไม่งั้นแย่งตลาดคนไทยสิครับและถ้าคุณจะให้ครอบครองไอ้บ้านหลังเดี่ยวด้วยกับที่ดินเนี่ยควรต้องเกิน15ล้านบาท20ล้านบาทขึ้นไปเลยจะได้ไม่ต้องมาแย่งตลาดคนไทยเพราะคนไทยส่วนใหญ่ซื้อบ้านเดี่ยวราคาไม่เกิน15ล้าน มากไปกว่านั้นครับควรที่จะกำหนดนโยบาย กำหนดนโยบายคืออะไรกำหนดโซนฮะไม่ใช่ให้ชาวต่างชาติไปอยู่จังหวัดไหนก็ได้จิ้มเลือกเอาเลยในแผนที่ประเทศไทยแล้วซื้อโฉนดแบบนี้ไม่ได้นะฮะควรจะกำหนดโซนให้เป็นกรุงเทพกรุงเทพเป็นเขตไหนบ้างพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่คือหรือเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือ EEC ที่เรากำลังทำอยู่นี้ควรจะต้องกำหนดฮะมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะนำมาสู่ข้อสรุปซึ่งเป็นข้อสรุปที่ เป็นกังวลมาก เป็นกังวลมากข้อสรุปนี้ มันมีบทเรียนจากอดีตให้ฟังกันนะฮะบทเรียนจากอดีตก็คือเคยเปิดให้ต่างชาติครอบครองได้ 100% นะหรือ 99% ตอนหลังต้มยำกุ้งปรากฏไม่มีใครมาซื้อ นะ คือพูดง่ายๆครับจากตารางนี้ขอให้คุณดูนะเพราะว่าเวลาผมมีจำกัดนะฮะตารางนี้แสดงให้เห็นว่าอะไร ไอ้ประเด็นที่ให้ครอบครองคอนโดหรือประเด็นให้ครอบครองที่ดินน่ะ ตราบใดก็ตามที่เศรษฐกิจไม่ดีเขาไม่มา เพราะเราเคยทำแบบนี้แล้วตอนหลังต้มยำกุ้งจูงใจแบบนี้ให้เขาเข้ามาเขาไม่มาครับ คราวนี้พอเขาไม่มาปั๊บเนี่ย มันก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่าทำแบบนี้เนี่ย มันไปเอื้อใครหรือเปล่า มันไปเอื้อให้กับคนที่มีจำนวนห้องชุดอยู่ในคอนโดมิเนียมตอนนี้เต็มไปหมดเลย กับบรรดาเจ้าของบ้านจัดสรรทั้งหลายที่มีบ้านเต็มไปหมดเลยต้องการจะระบายสต็อกออกไปหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตเฉยๆก็เป็นเรื่องที่ วิญญูชนพึงคิดได้ว่า ถ้าจะออกนโยบายอะไรมา ถ้าเอื้อใครบางคนก็อย่าทำเลย แต่ถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆก็ทำและแสดงรายละเอียดให้เห็นอย่างชัดเจนนี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงฮะ สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ